ว้าวและเราก็มาถึงแล้วที่นี่คือวอนแดซอง
<laughs> คนพูดชัดหรือเปล่าเนี่ยอีกสักครั้ง
วัน
ขออีกสักที one
วัน
there
แด้
แดซองเราจะพาเดินชมสวนนะที่เนี่ย สวนใหญ่มาก
เก่งมาก
ที่นี่เขาทำสวนเป็นสไตล์เกาหลีอ่ะให้เรามาท่องเที่ยว
อ่า
มันจะมีแบบว่าเห็นปะซุ้มอ่ะเธอเราเข้ามาก็จะเจอซุ้ม เอ๊ะเขาเรียกซุ้มหรือเปล่าเขาเรียก เขาเรียกอะไรอ่ะที่ทำเหมือนศาลาของเกาหลีอ่ะใช่ไหม
อุ้ยแม่แม่ดูดิแล้วหมอกมันลงมาด้วยอ่ะตอนเนี้ย
เอ อ ทุกคนดูดินี่เรามาถึง9:30ดูหมอกตอนเช้าบนเขาดิ สวยมากเลยอ่ะ แนะนำเลยนะสวยจริงๆอยากให้ทุกคนมาดูว่า จริงอย่างที่พูดหรือเปล่า ที่เนี่ยเขาจัดสวนแบบใหญ่มากกว้างมากอ่ะเพื่อให้เราอ่ะมาเดินถ่ายรูปมีหลายมุมมากทำเป็นสไตล์ต้นแบบต้นซากุระเกาหลีอะไรเงี้ยคือมีหลายมุมมาก แล้วที่เนี่ยมีเคล็ดลับด้วยนะเดี๋ยวจะบอกช่วงตอนกลางๆนะ เนี่ยดูดิถ้าเราจะมาถ่ายรูปใช่ปะเราก็ไปยืนถ่ายแบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราเข้าไปให้ดู ยืนถ่ายรูป เนี้ย ได้ สวยทุกมุม ทุกอย่างที่เนี่ยจะจำลองทำเหมือนสถานที่เกาหลีก็คือดูของมุมเขาก็จะมีภาษาเกาหลีมีทำเป็นมุมต้นไม้คล้ายๆ ต้นแบบ ประเทศเกาหลีอ่ะ เนาะไปลองดูกันนะเดี๋ยวจะพาไปดูด้านนู้นสวย นี่ทุกคนคือมันใหญ่มากอ่ะคือ
ดูดิสวย
เดี๋ยวจะหาพื้นที่ให้นะว่ามันกว้างใหญ่แค่กี่ไร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามีเข้าไปด้านนู้นใส่ชุดเกาหลีได้อีกด้วยนะไปดูกันดีกว่าไป อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะเขาเรียกต้นใบเบเบิลใช่ป่ะ
เมเปิลเมเปิล
เมเปิลเหรอเมเปิลเหรอ
เมเปิลเมเปิลอย่า
ถ้าดูดิเวลาถ่ายรูปอ่ะถ้าใส่ชุดเกาหลีใช่ป่ะก็ต้องมายืนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ยสวย โอ้โหนี่ไงทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปหา เช่าชุดเกาหลีกันเพราะว่า บัตรเนี้ยมีส่วนลด20 บาทถ้าเราจะไปเช่าชุด เนี่ยชุดแบบสไตล์เกาหลีมาใส่อ่ะนะเนี่ยก็จะลด20 บาทด้วย
ทำไมนะ
เขาเรียกชุดอะไรนะ
ชุดฮันบก
ฮันบก ฮันบกเหรอเดี๋ยวตุ๊กตาจะต้องพยายามไปใส่ชุดฮันบกให้ได้ ลดความอ้วนมาละ
ขั้นบกเนี่ยไม่ต้องลดความอ้วนก็ได้
ไม่แต่ว่ามันจะดูไม่เพรียวไม่ผอมไม่ฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เชยไปทุกคนพร้อม
จ้าจ้ะ
ชมพูก็สวยเนาะ
พี่ขายอยากได้ชุดประมาณนี้ค่ะ
ชมพูก็สวย มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ประมาณนี้ค่ะที่คุณแม่อยากได้ประมาณนี้ค่ะแต่
แต่
แต่ได้อันนี้
แบบที่ได้
นี่ colorful ดีปะ เขาใส่กันไหมแบบเนี้ย
<laughs> น้องยิ้มแปลกๆนะ
จริงๆมันต้องตัดกับสีโบ อ๋อเหรอ
안녕하세 요
안녕하세 요
แล้วเราก็ได้ชุดออกมาแล้ว สวยไหมคะ ถ้าทุกคนอยากสวยแบบนี้ ก็ต้องมาที่นี่
วอนแดซอง
วอนแดซองวอนแดซองค่ะ ไปดูกัน
แม่
inner ต้องเข้าไม่ดีนะคะ อยากจะปีนต้นไม้จังเลยอ่ะ ต้นไม้น่าปีนมากเลยถ้าปีนแล้วมาถ่ายรูปข้างบนยอดนะ งาม งามมาก ไป เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินชม
ทีมพร้อม
ว่า จะพาทุกคนเดี๋ยว จะพาทุกคนไปเดินชมว่าที่เนี่ยเขาถ่ายรูปสวยจริงทำมุมไว้เยอะมากหลายมุม
นี่ ระวัง
นี่สังกะสีนะทุกคนเห็นเปล่า
มึงดูแม่มึงเปิดตูด
เปิด คุณใส่กระโปรงอยู่คุณจะต้องเดินแบบว่าสง่างาม
อ๋อเหรอ
คุณจะทำแบบนี้
อ๋อลืมไปว่าตอนนี้เป็นเกาหลี อ๋อ
ตูดเตอเปิดหมด
ระวัง
อ๋อ ตอนนี้ลืมไปว่าเกาหลี
คุณกำลังวิงวอนขออะไรอยู่คะ
ขอให้รวยมากๆ รวยค้ำฟ้า
คุณวิงวอน
รวยไม่พอ
อันนี้คุณวิงวอนกับใครคะ
รวยแล้วรวยอีก ต้นไม้ที่เขาจัดมาเนี่ย มีความเข้ากับชุดมากอะเวลาเราใส่ชุดสีอะไรก็ได้เอามาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเข้ากันทุกชุดน่ะ ดูดีอะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะ
ได้ อันนี้คือทีมงานคุณภาพนะครับเราจะต้องให้มันพองที่สุดเท่าที่พองได้
ให้กูเป่าให้ไหม
<laughs> เอามา ได้ละได้ละ แม่หันหน้าแบบเมื่อกี้สวยมาก หันหน้าไปทางนู้นไออีกฝั่งนึงจ้ะ อีกด้านนึง <laughs> คนละด้าน
เกินเรื่อง
ไหน
คนละด้านกันด้านนู้นโอเคแล้วก็ก้มต่ำแล้วก็มองแบบว่าเขินๆอายๆ
เกินเกิน
เขินๆอายๆแม่เอาใหม่เอาใหม่
มึงก็บีบมึงก็บีบเกิน
แม่ไม่ได้แล้วเร็วขออีกทีขออีกที
เมื่อกี้เหรอ
เออ โอ้ยสวยค่ะ
เลิศ
เป็นยังไงบ้างคะมุมนี้
มุมนี้ ดิฉันไม่ทราบว่าความสูงดิฉันไม่ถึงหรือว่าชิงช้าสูงดู
ขาลอย
ขาลอยไม่ใช่ขาลอยขาเขย่ง แต่ว่าเป็นอีกมุมหนึ่งอ่ะก็มุมนี้ก็คือน่าจะเป็นมุมที่ทำมาถ่ายรูปเพราะว่าจะมีภูเขาล้อมรอบเวลาเราถ่ายออกมาก็จะเห็นภูเขาที่มีหมอกอยู่ด้วยนะ
เกาหลีเปียกฝน
เกาหลี เกาหลีหนีฝน ได้ อันนี้คือนมเมลอน
เมลอนไม่หวาน
ที่ไม่หวานเลย ต้องลองชิมดู อายะ จะขอบอกว่าเอาเป็นหวานน้อยดีแล้วค่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือเป็นกลิ่นเมลอนแล้วก็คือน้ำแข็งเลยเพราะงั้นแนะนำค่ะอันนี้
หวานน้อย
หวานน้อยอร่อยสุดแล้วค่ะ ถ้าเรายืนถ่ายรูปผ่านไปด้านนี้เราก็จะเห็นพื้นหลังอ่ะเป็นโรงกาแฟตรงนี้เขาเรียกว่าโรงกาแฟทำเป็นสไตล์เกาหลีโบราณ ก็เป็นมุมที่ดีอีกมุมนึงแต่เราจะพาไปดูมุมอื่นเลยหาหินปู่เลยไปหาหินปู่กันดีกว่า อันเนี้ยเขาเรียกว่าผึ้งนะที่เห็นบินเยอะๆเพราะว่าเขามาตอมเกสรดอกไม้ เนี่ยถ้าเราไปจับเราก็โดนต่อยเหมือนกัน มีทุกแปลงเลยนะผึ้งมีทุกแปลงเลยเพราะว่าที่เนี่ยดอกไม้เยอะมากคุ้มค่ากับการที่เราจะมาเที่ยวอ่ะมาแล้วก็อยากมาอีก เพราะว่ามันดูดีจริงๆอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่หลายไร่มากคือพื้นที่ที่คือมันใหญ่มากอ่ะ แนะนำว่าถ้าเกิดจะมากับแฟนมากับคู่รักถ่ายรูปอะไรเงี้ย สวยจริง ดูเกาหลีมาก จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์คือดงหญ้า เราก็ต้องทำวิธีการในการถ่ายรูปมาให้สวย วิธีการถ่ายรูปค่ะ เว้นข้างบนไว้ค่ะ ข้างล่างไว้ ตรงกลางส่วนหนึ่งค่ะ เพื่อถ่ายรูปมาแล้วจะสวย แล้วก็ให้ย่อแบบนี้นะคะ ย่อแบบนี้ค่ะ
ไม่อย่าไปตรงกลางดงปะ
ลงยังคะ
โอเค อะย่อ
แล้วก็ย่อค่ะ เพื่อได้ภาพออกมาที่สวยค่ะ
เขาบอกถ้าไม่สวยอะตีให้
สวยค่ะ รับรองว่าถ้าเราเว้นข้างบน แบ่งเป็น3ส่วนนะคะ แล้วก็ย่อลงมาค่ะ
ฮะ
ใช่ป่ะ
นี่คือหินปู่ที่คุณตามหาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ หลังจากเดินหามาเหนื่อยเลยเพราะว่าพื้นที่ที่นี่ใหญ่มากก็เลยเจอแล้วค่ะ หินปู่
หินปู่
แต่ว่ามันเขามีชื่อของภาษาเกาหลีนะ
เดี๋ยวขึ้นให้
ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าอยากได้ความร่ำรวย ก็ให้ลูบท้อง
อ่า
ถ้า
รูปเลยแม่รูปเลยรูปเลย
รูปเลย ร่ำรวยร่ำรวย3
<laughs>
ครั้ง
สามตัวตรงหรือเปล่า
มาดูเลขค่ะ
ไม่ขึ้น
ค่ะแล้วถ้าใครอยากร่ำรวยก็ลูบท้อง
รูปท้อง
ถ้าเกิดใครอยากมีคู่ก็ให้ลูบที่หัวหรือที่หมวก ถ้าใครอยากได้ลูกผู้ชาย
อ่า
ก็ให้ลูบจมูก ถ้าเกิดใครอยากได้ลูกผู้หญิงก็ให้ลูบหู
อ่า ตรงไหนหู
ก็นั่นแหละค่ะ อันนี้แนะนำนะคะ เป็นความเชื่อของเกาหลีเขาก็เลยจำลองมาให้เรา
อ่าลูบท้องเร็วลูบท้อง
ให้ ทุกคน รูปแล้วค่ะได้แล้วค่ะรวยมาก
รวยมาก
รวยมากค่ะ ไปเดี๋ยวเราจะพาไปจุดอื่นนะ เพราะว่ามีอีกหลายจุดที่น่าสนใจ ทีมงานจะรูปก่อนไหมคะ
ๆ <laughs> รูปค่ะ
รูปเลยค่ะ
รูปเลยค่ะ ยายจอมแก่นเงี้ยเหรอ ยายแก่นแก้ว
จะบอกว่าที่เนี่ยมุมถ่ายรูปอะปังทุกที่ปังทุกรูป เพราะว่าเขาเซตมาให้เราอะถ่ายรูปดูดีพระราม8แล้วปะ
น่ารักเนาะ
สวยมากสถานที่น่ารักมาก
ใช่
คือสถานที่เขาว่าจะถ่ายมุมไหนอะดูดีหมดแหละ
อืม
เนาะเพราะว่าดูชุดดิชุด
ชุดเข้ามาก
ฟุ้งฟิ้ง ฟรุ้งฟริ้งมากไม่ได้มีโอกาสใส่กันบ่อยๆนะต้องมา
ใช่ แนะนำให้ทุกคนใส่ไหม
แนะนำให้ทุกคนใส่ถ้าอยากถ่ายรูป
อ่ะ
แต่ถ้าทุกคนจะมาแบบธรรมดามาเดินเที่ยวมันก็ได้แหละแต่ถ้าจะให้ได้บรรยากาศได้ feel จริงๆอ่ะต้องใส่นะชุดน่ะคือว่ามันดีอ่ะ
ค่าเช่าชุด
ค่าเช่าชุดก็
เหลือ190
190อ๋อไม่200 แต่ว่า
แต่ต้องใช้บัตร
ใช่เราใช้บัตรลดไง ลดได้10 บาทเหลือ190 บาท ชุดน่ะไม่แพงหรอกเพราะเราอะใส่ของเขาเนี่ยชั่วโมงแล้วยังไม่ถอดเลย <laughs> คุ้ม อันนี้มันเป็นดอกไม้จริงๆเลยนะแล้วดูพวงใหญ่ขนาดเนี้ยทีแรกมาจับก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นของจริงแต่ว่าเขารดน้ำไงน้ำใส่เข้าหน้าเลยเนี่ยของจริงของจริงพวงใหญ่มากตรงนี้เป็นของจริงหมดเลยเขาจะเป็นดอกไม้จริงต้นไม้จริงผสมของแบบของปลอมอะไรเงี้ยแต่ว่าต้นไม้จริงเป็นส่วนมากของปลอมคือส่วนน้อย สวย
ฝนตกอีกแล้วค่ะ
จะบอกว่าที่เนี่ยจะเป็นภูเขาล้อมรอบอ่ะคือตรงเนี้ยเหมือนจะอยู่ตรงกลางในหุบเขาอ่ะ เป็นเหมือนเมืองในหมอกในภูเขาอ่ะ
อืม
คือมันสวยอยากให้ทุกคนอ่ะมาชมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบาย เอ้าไม่ไปเหรอ
จะไปยัง
ไปแล้วนะไปแล้วนะแต่จะบอกทุกคนว่าต้องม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 าอันนี้พลาดไม่ได้เพราะว่าดีงามปังมาก